สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วมาในคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภและดวงรายวันประจำวันที่1นะคะมีนาคม 2568 นะคะซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเที่ยวนี้เนาะพี่น้องคะรวมคลิปหน่อยเนาะป้าหมอมีภารกิจนะไม่ทันก็เลยรวมคลิปให้เป็นแนวทางทุกคลิปเลยนะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมทุกครั้งนะคะเข้ามาแล้วคลิปนี้ขอกำลังใจนะกดแชร์หน่อยนะคะพี่น้องจ๋านะ กดหัวใจกดแชร์แล้วก็ช่วยนะคะดูคลิปไปจบด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์นั่นเองค่ะนะคะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางก็อย่างที่ว่าเนาะและใครต้องการนะคะดูดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์นะคะพี่น้องค่ะเนาะป้าหมอพอที่จะมีเวลาบ้างแล้วนะคะเอาอย่างนั้นกันค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาทำนายดวงใครเฮงและดวงรายวันกันได้เลยค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นั้นนะคะอ้าวมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นในใจหรือเปล่านะคะมีปัญหาอะไรไหมนี่นะคะเก็บเอาไว้ได้ค่ะนะเห็นไหมคะเก็บเอาไว้ได้และเราก็ต้องมีสตินะคะที่จะแกะในแต่ละปัญหาที่เก็บเอาไว้นะคะ ให้เทพแบบกันมนขึ้นนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะปัญหาต่างๆที่เราเก็บเอาไว้หรือมีอยู่ณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องของเงินนะคะหรือเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับบริวารเราสามารถจัดการได้แก้ไขได้รวมถึงมีบริวารคนรักให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีนะคะ ไม่ไหวปรึกษาได้ค่ะนะคะแบบนี้นะและในวันพรุ่งนี้มีโชคนะคะได้อยู่นะตามที่เรานะคะคิดหรือคำนวณของเรานั่นเองนะคะเรื่องงานก็โอเคเรื่องอื่นๆก็โอเคนะคะแกะได้สิ่งที่ระวังเรื่องเดียวก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพนั้นดูว่าเอ็นกระดูกไม่ค่อยโอเคโดยเฉพาะส่วนเข่าด้านซ้ายนะคะแล้วก็ปวดมึนท้ายทอยประมาณนี้นะคะสุขภาพระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ ถามว่าเลขนำโชคมาจากไหนเที่ยวนี้นะคะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับเซนส์ของเราก็ได้เนาะหรือเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ เลขประจำตัวของเราก็ได้นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะคะ นะค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ส่วนเลขหน้าไพ่ให้พี่น้องวันอาทิตย์เลขอะไรฮะมีเลข71558 7158ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเด้อวันพรุ่งนี้ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ อารมณ์ประมาณเด็กๆเลยนะคะมีความรู้สึกว่า หัวอ่อนบ้างนะคะ อย่าตึงเครียดนี่ว่าอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีและไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่พี่น้องวันจันทร์ก็สามารถที่จะจัดการได้แก้ไขได้เหมือนกันเท่ากับว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะก็คือเดือนมีนาคมนั่นเองดวงของพี่น้องวันจันทร์นะคะเขาบอกว่าให้ปล่อยวางนะให้อารมณ์เหมือนเด็กๆนะคะอะไรจะเกิดก็แก้ไขไปตามสถานการณ์ แล้วก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย นะคะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเป็นไปในทางที่ดีหรือเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในหน้าที่การงานเป็นไปในทางที่ดีนั่นเองส่วนคิดโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายก็ให้ลงมือทำเลยเริ่มเดือนใหม่แล้วนะคะพี่น้องคะเนาะคิดทีละอย่างทำทีละเรื่องค่อยๆทำไปนะคะ อย่ามัวแต่ฝันกลางวันอยู่นะคะพี่น้องวันจันทร์ให้เราทำได้เลยนะคะและจะประสบความสำเร็จและถามว่าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมในวันพรุ่งนี้นะคะไพ่ก็ออกมาค่อนข้างที่จะ ไม่ได้แย่นะคะแต่มันไม่มีไพ่เหรียญก็จะแสดงว่าเราก็สามารถที่จะเสี่ยงได้นะแต่ต้องดูกำลังของเราด้วยนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะนะและถามว่าเลขนำโชคเนี่ยมาจากไหนอาจจะมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภนะจะหมุนกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะและเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะเที่ยวนี้มีเลข15แล้วก็47 15 47ค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ พี่น้องวันอังคารเอ้าทะเลาะกับใครหรือเปล่าคะบ้านแตกบ้านแหกบ้านพังเลยนะคะ บริวารนะไม่บริวารในครอบครัวบริวาร นะคะในที่ทำงานเนี่ยระวังเลยนะคะในวันพรุ่งนี้อาจจะมีปากมีเสียงกันทะเลาะกันใหญ่นะคะและอาจจะมีในเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยพี่น้องดูดีๆนะคะดูดีๆนะคะระวังตัวดีๆนะคะพี่น้องคะแล้วก็พันธสัญญามีนะอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะแต่ทุกอย่างแก้ไขได้นะคะนี่6ดาบก็อาจจะเดินทางไปแก้ปัญหาหรือไปหาหมอก็ได้นะคะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้2สถานที่นะระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้แต่ยังไงแล้วพลิกปาฏิหาริย์เกิดกับพี่น้องวันอังคารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องบริวารหรือเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่ขึ้น Wheel of Fortune หรือใครหนักๆมาก่อนหน้านี้ก็สามารถจัดการได้แก้ไขได้อย่างปาฏิหาริย์เกิดนะคะพี่น้องขาดีเนาะขึ้นไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาปิดท้ายเนี่ยนะคะจากหนักเป็นเบานะจากเบาไม่เกิดได้นะพี่น้องวันอังคารถามว่าเสี่ยงโชคได้ไหมได้อยู่ค่ะนะคะได้อยู่เนาะดูกำลังของตัวเองด้วยนะคะและถามว่าเลขนำโชคเนี่ยมาจากไหนเลขที่บ้านเลยหรือเลขเก่าก็ได้ค่ะจะหมุนกลับมาส่วนเลขหน้าไพ่ให้พี่น้องวันอังคารเลขอะไรมีเลข16นะคะและก็10 16 10ระวังเลขเบิ้ลนะคะถ้าจะเบิ้ลก็จะเป็น11กับ66ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันนั้นโอ้ยตบมือกับพุธกลางวันมีเงินสดเข้ามือมีโชคมีลาภเข้ามาเงินมารัวๆนะคะพี่น้องคะอนุญาตให้เสี่ยงได้นะเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินจากงานเงินจากโชคลาภมีเงินจากการค้าขายนะคะมีออเดอร์รัวๆมีเงินหมุนเข้ามาทุกทิศทางละนะคะเรื่องงานก็อาจที่จะเริ่มงานใหม่นะคะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้าว่างั้นเถอะนะคะเพราะฉะนั้นเด่นมากเลยในเรื่องของงานและเงินนะคะพี่น้องคะ แต่ถามว่าเลขนำโชคนี่มาจากไหนอ่ะพี่น้องวันพุธกลางวันคะเลขประจำตัวค่ะหรือเลขเก่าจะหมุนใหม่ครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะนะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข91แล้วก็12 91 12ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับพุธกลางคืนอ้าวเฝ้ารอจังหวะรอโอกาสรอการขยับขยายนะคะในส่วนของกิจการการงานหรือเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะและก็ระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะดูว่าร่างกายจะอ่อนแออ่อนเพลียนะคะ แล้วก็อาจจะเดินทางอย่างไม่มีเปลี่ยนเนาะไปอย่างเร่งด่วนนะคะพี่น้องจ๋านะขับรถขับราระมัดระวังนะอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วในวันพรุ่งนี้ได้ร่วมฉลองความสำเร็จนะคะพี่น้องค่ะนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งละนะแต่ไม่ขึ้นไพ่เหรียญนะคะถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เบาๆนิดนึงค่ะนะแต่เสี่ยงได้อยู่ค่ะ อ้าวถามว่าเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข9 4นะคะแล้วก็4 3 9 4 4 3ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดี สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะก็เรื่องงานเด่นนะคะเรื่องกิจการโอเคหุ้นส่วนโอเคนะคะนั่นหมายความว่าเรามี ออเดอร์รัวๆไงในวันพรุ่งนี้รอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีและอาจจะเดินทางนะคะเดินทางทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จมีไฟมีพลังอยู่สำหรับพี่น้องวันพุธ กลางคืนนะคะ โทษนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวดีเยี่ยมเลยนะคะพี่น้องขานะ หรือจะได้โชคก็จะได้โชคจากคนในครอบครัวนะคะหรือตัวเลขมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านเลยค่ะนะคะหรือมีคนส่งข่าวก็ได้ฉะนั้นแล้วในวันพรุ่งนี้ถือว่าดวงดีค่ะ ถามว่าเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรก็มีเลข2 4และก็5 4 2 4 5 4ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะอ้าวยุ่งงานเลยนะคะเดือนนี้มี28วันก็มีความเคลียร์งานกันในวันพรุ่งนี้ก็เคลียร์งานหนักๆลุยๆนะคะ อาจจะมีความขัดแย้งกับบริวารหน่อยงานไม่เป็นระบบ และก็มีความเป็นห่วงคนในครอบครัวนะคะหรือคนรักที่อยู่ไกลๆประมาณนี้นะในวันพรุ่งนี้ยุ่งงานหน่อยนะแต่ใจเราอย่ายุ่งนะคะพี่น้องวันศุกร์แล้วก็อาจจะเดินทางนะคะเดินทางพักผ่อนละนะคะสิ้นเดือนแล้วเริ่มเดือนใหม่ค่อยว่ากันนะว่างั้นเนาะ นะคะอุดมสมบูรณ์มันเกิดขึ้นเริ่มตั้งแต่มีนาคมนี้คือพี่น้องวันศุกร์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินอุดมสมบูรณ์ขึ้นเนาะสำหรับพี่น้องวันศุกร์แถมมีโชคลาภเข้าด้วยนะในวันพรุ่งนี้อนุญาตให้เสี่ยงได้ค่ะ และถามว่าเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าอาจจะเป็นตัวเลขนะคะ เป็นตัวเลขประจำตัวเราก็ได้หรือมีคนส่งข่าวก็ได้นะคะพี่น้องวันศุกร์ เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะเที่ยวนี้มีเลข5 8อะไรก็03 5803ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูได้ไหม มาดูกันค่ะนะคะพี่น้องวันเสาร์นั้นอารมณ์เป็นเด็กๆเลยนะคะแต่ว่าอารมณ์ร้อนนะ เป็นลมเป็นไฟนะคะเวียงเวียงอย่างนี้ไม่ได้เลยพี่น้องวันเสาร์ระวังสุขภาพด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้ไม่ค่อยโอเคเลยสุขภาพให้ระมัดระวังนะคะกระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อนนะคะอาหารเป็นพิษได้ด้วยลำไส้นะคะพี่น้องคะภูมิแพ้นะคะและก็เขาบอกว่าให้รู้จักปล่อยวางนะคะเดินทางสายกลางให้เข้าใจชีวิตศึกษา เกี่ยวกับธรรมะซะบ้างพี่น้องวันเสาร์ค่ะ แล้วก็อาจจะทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมนะคะ ปฏิบัติธรรมทำบุญให้ทานเสริมดวงนี่ก็ได้ด้วยนะคะ พี่น้องวันเสาร์หน้าดวงนิ่งๆเนาะในวันพรุ่งนี้เรื่องเงินอ้าวเล็งเงินอยู่นะคะ มีเงินเข้านะคะเล็งเงินอยู่มีเงินกองอยู่จริง ๆนะคะ พี่น้องจ๋าแน่มองวิธีการหาเงินหาเลยค่ะ พี่น้องค่ะ มีเงินเข้าและถามว่าอนุญาตให้เสี่ยงได้ไหมได้อยู่นะคะ พี่น้องค่ะนะแต่ต้องดูกำลังของตัวเองด้วย ถามว่าเลขนำโชคมาจากไหน เป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะพี่น้องค่ะนะคะ เป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรนะคะเลขเฝ้าของเรานั่นเอง ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะเท่านี้มีเลข1397 1397ค่ะ พี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรให้วันพรุ่งนี้นะคะ พี่น้องทั้ง8วันเกิดมีโชคมีลาภนะคะ มีโชคก้อนใหญ่ๆเข้ามือค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ